ฟังเสียงเพลงดนตรีทะเลเพลง โอ้ย เนาะ อืม
สองทางทางทางเข้าไปจอดหักละทาง ดูทุกคน
อันนี้มันดีแล้ว
เขาอย่างนี้ เขาขยายทางเลย
น้องเขาบนเลย
ไปหนีเที่ยวกันรู้ มาไปทางไหน น้องจะตันพาเที่ยวนี่ ลิ้นพาไป
เที่ยวถึงใหญ่เลย ว่าเมืองมันหนาวแล้วเขา ไปใจเลยเขียวหวานเขาคนเดียวนะ เดี๋ยวนี้ต้องพูดให้แม่
ฝนตก
เธอรู้สึกบ้างไหมว่าเราสองคนนั้นเหมือนกัน ก็แบบว่าเธอกับฉันเป็นคนจำพวกที่ไม่มีใคร ฟ้าไม่เคยเมตตา ไม่เคยส่งใครมาให้
เขาออกแบบมาดีเนาะรถนี่เนาะ ยอดเลย
นั่นเด้บักเขียว เขียวดำ แหม
ไงบอกให้มาเนี่ย
ผู้ใหญ่บอกไปได้
ไปได้ไปได้
ลืมกุญแจรถตัว เฮ้ย เอาแล้วไปได้ว่าแต่ ลงสันตัว
ลงบ่นี่
บ่วะ ขึ้น
ก็น้ำมันก็บ่หมุนเลยแหละ
ยมข้างหลังลุกขึ้นมายอด หมาเอ้ยลบเด้อ
ไปบ่ได้แล้ว
มาแล้วไง
แล้วเรา
เอาอยู่
การกำลังอีกแล้ว
ไปได้อะ
อืมไอ้โยมนึงให้คนลงก่อนจ้ะ โอ้ยเนาะ
เสียนะ
คนก็ยังไม่ได้ลงอยู่ เออ
ขึ้นไหม
เอาถอยหลังมา
ไม่ขึ้น
โอ้เพราะว่าถอยมาต้องไว้ก่อนไว้
โดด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  อึ๊บ เอาใจเอาเอาเอา
ถอยหลังแห้งๆเลยครับยาวๆเลย เออถอยหลังแห้งๆยาวๆเลย
ฮึบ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 
เอาเดินหน้าไม่ถอยไม่ เดินหน้าไม่ถอยไม่
แต่มึงไงเข้าขึ้นว่าแก กัด
ยี่สิบสุดเขายี่ห้ามายี่ห้า ยี่ห้า บอกเขามายี่ห้าเพราะว่าเขาไอ้นั่นเนี่ย ยี่ห้ารวมไอ้ แม่เขาออกจากสอบไง สามสาม ยะลาล้วนๆว่าเนี่ยอิสลามล้วนๆ ว่ากินหมู แต่ว่าบ่ละหมาดนะบอกว่าโอ้ยนี่บ่ละหมาด
มึงชักเบียร์
เนี่ยต้องดึงขึ้นไป
นิ้วเราบักยอดมาขา เกือบแม่นได้เอิดปาเต็กตึง